เรียบร้อยนะครับผม โอเค บวก เท่าไหร่เนี่ยบวก59นะครับผมโอเคมีคนถามว่า snipe ผมเล่นเป็นไหม เออไม่ตายโอเคตาย ก็ snipe ก็เล่นได้นะครับผม โอเคแตก มีคนถามนะครับผมว่า snipe เล่นได้ไหมผมก็เล่น snipe ได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยทันกินแล้วแตก มันไม่ค่อยทันกินพวกปืนกลแล้วนะครับเพราะปืนกลมันยิงรัวกว่ามันยิงเข้าหัวง่ายกว่านะครับผมก็เลยไม่ใช่ใช้เท่าไหร่บวก45ตอนนี้ก็บวกอีก62นะครับผม <coughs> โอ้ย มีนะมีนะมีนะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ ไม่ตายไม่ตายไว้วะ ใส่กระสุนนะเอาเลยแตกหนึ่งนะครับแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ผมจะเจาะเข้าไปนะ โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ไม่โดนไม่โดน โอ้ โอ้ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย โอ้มันวางไอ้บอลนะครับผม ปาระเบิดเข้าไป ปิ้ว ผมไม่รู้มันจะมาด้านนี้หรือเปล่านะแต่ผมจะซ้ำมันก่อนโอเคซ้ำเพื่อนมาละ โอเคมันจะไปไหนต่อนี้ ผมจะเจาะไอ้วอลเลยนะ อุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้วไปเลยนะไปเลยนะ เอาเลยเลยโอ้เพื่อนบังเพื่อนบัง ระวังไอ้วอลนะครับ ผมชาร์จไปเลย แตก ซ้ำเลยนะ พอแตกไปละ โอเคตานี้บวก เอ๊ะบวก21ครับผม โอเคออกเลย ตานี้ ตอนนี้บวก33นะครับผม ใกล้จบแล้ว โอเคตอนนี้เราก็ลงตรงนี้นะ พื้นที่สีแดงนะพื้นที่สีแดงคือตีสุ่มอ่ะส่วนมากมันจะเจอแต่แบบ ชอบแตกคอกันอ่ะผมไม่ค่อยมั่นใจเลยว่า มันจะเล่นด้วยกันมาได้ไหมโอเคไปกัน เฮ้ยมีตัวหนึ่งนะมีตัวหนึ่งนะ ไปเก็บของนะเก็บของ โอเค ต้องเจอผมแล้วแหละแบบเนี้ย ตัวเดียวใช่ไหมลงตัวเดียวใช่ไหม โอเคไปผมจะไปล่ามันเลยนะ <laughs> บอกเลย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยขายิงไม่โดน โอเคมีตัวเดียวใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นมันลงตัวเดียวนะ ผมจะดันเลย เจอละ เอาเลยนะโอ้แตกโอ้แตกโอ้เอา โอ้โหตีหนึ่งเลย ตอนนี้ผมก็ ช่วยเพื่อนเรียบร้อยแล้วเจอคนนะเจอคนนะ โอ้ย หัวเลยนะหัวแตก มาขัดจังหวะในการชุบเพื่อนเอาไปกิน โอเคนะครับ แตกหนึ่งนะครับอีคิวก็ให้เพื่อนๆไปเพราะว่าโอเค ตอนนี้ลบนะฮะลบ22ไม่เป็นไร ตอนนี้นะครับผม บวก11นะครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันจอดแล้วมันจอดแล้วมันจอดแล้วเอาเลยนะ โอ้แรงแดงเหรอ เอาเลยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย แฮกนิดหน่อยนะครับ แตก อุ้ยอุ้ยวีเด็ดผมโดนวีเด็ดผมโดนวีเด็ด ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ ผมจะวิ่งขึ้นไปก่อน ช้าไม้ลูกซองนะ โอเค มีไหนผมยังไม่เห็นนะ อุ้ยมันปาระเบิดมา โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมได้ยินเสียงเท้านะครับผมได้ยินเสียงเท้าผมจะรอเลยนะ เดี๋ยวก็มาอะไรเดี๋ยวมามาแล้วมาแล้ว แตก สายอัดตัวนะครับมาวันนี้มาแนวสายอัดตัวนะบอกเลย โอเค โอเค เก็บของ โอเคไปกันเลย ก็ออกจากเมื่อกี้ละ เสียงรถมาอีกแล้วนะรถมาอีกแล้ว โอเคมีการส่งเล็บสัญญาณด้วยโอเคผมยิงเลยนะหัวแตกโอ้ยไม่ตายไม่ตาย อุ้ยหลังผมเข้าอ่ะหลังผมเข้าหลังผมเข้าผมจะยังไม่ฆ่ามันนะ เอาเลยเลย ไอตัว VS เมื่อกี้แน่เลยอะ แตก เข้าวงนะรีบเข้าวงเพราะวงค่อนข้างที่จะแรงนะครับผม เปลี่ยนแม็กลูกซองก่อนลูกซองเปลี่ยนแม็กช้ามากแต่ยิงไวมากนะครับผมเอาเลยแตกแล้วครับผม โอเคมันจะวิ่งขึ้นไปข้างบนเลยนะ โอเคโอเคอุ้ยข้างหน้าผมเลย โอ้หลังผมมี วางไอ้วอลก่อนนะครับ อุ้ยมันยิงผมโอเค วางไอ้วอลนะครับ โอเค ผมปิดล้อมตัวเองแล้ว ผมต้องไปนอกออกไปโอ้ยเห็นแล้วผมจะปาระเบิดไปนะระเบิดมีตั้ง7 ลูกผมจะใช้มันเป็นประโยชน์ไป แตก อีกลูกนึงอีกลูกนึงเผื่อมันมีเพื่อน โอเคไม่เจอนะผมจะล้างเข้าไปเลยนะ เอาเลยอุ้ยมีตัว อู้อู้อู้ โอ้มันหนีไปได้นะข้างหน้าผมนะอู้ไว้วะไว้วะ เอาตายได้ไงอะ โอ้โหยิงช่องลอดอเมซอนนะครับผม โอเคตอนนี้บวก 44นะครับผมเกือบแล้วเหล็กนิดเดียว อันนี้ก็ให้เพื่อนแบกนะครับนี่ฝีมือเพื่อนนะครับผม แรงแดงนะเรียบร้อย โอเคดูกันว่าตานี้บวกเท่าไหร่นะ บวก 25 นะครับผมเรียบร้อยนะขึ้นแดงให้แล้วนะครับเรียบร้อยอีก1 ID นะครับผมที่ผมดันขึ้นแรงให้เรียบร้อยนะครับผมขึ้นแดงแล้วนะครับผมก็ได้สัญลักษณ์ heroic ตาแรกของน้องเขาเลยนะครับผม โอเค ตกลง สุดยอดไปเลยนะครับผมโอเคผมจะพิมพ์ไปเลยนะขอบคุณครับ ที่ช่วย แบก โอเคกดส่งไป บายกด ผมไปละนะ โอเค ต้องทิ้ง TikTok ปะ ต้องทิ้ง TikTok ปะ ผมมาดันแรง
โอเคโอเค
ให้ FC ครับ โอเค TikTok
โอเคโอเคครับ
ช
ขอบคุณครับ
่องนี้ไม่มี สาระเรียบร้อยนะครับผมโอเค บาย โอเคออกตีเลย โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็ จบ 1 ID
Chegou a hora, solta o som.
ก็จะมารีวิวรหัสเลยกันนะครับผมก็ขึ้นแต้ม 3,200 ละเรียบร้อยนะครับ โอเค แต่คือเจอคือที่มันใช้เวลานานมากเลยนะครับกับ ID นี้นะครับเพราะว่าเจอแต่ตี้ที่ไม่สามัคคีกันนะมันเป็นตี้ที่แบบสุ่มมากันเองอะสุ่มมากันแล้วก็เจอมันไม่สามัคคีกันมันไปนู่นไปนี่คนละทิศคนละทางมาทำให้แบบมันไม่สามัคคีแล้วมันก็แตกแยกกันแล้วมันก็แตกนะมีด่ากันด้วยนะครับผมมี skill ปากโอ้คำสรรเสริญมาเต็มเลยนะครับผม
Chegou a hora,
ก็ทำให้
solta o som.
rank นี้
Chegou a hora,
ID นี้ ขึ้นช้าหน่อยนะฮะโอเคก็ตัวละครตามเมื่อกี้เลย
solta o som.
มาดูของนะครับของก็ตามนี้เลยนะก็เลื่อนๆดู stop หยุดแล้วก็ดูกันเอาเองนะว่ามีของอะไรหรือเปล่ามีของดีหรือเปล่านะครับผม โอเคดูรองเท้านะครับโอเคชุดออกก็ประมาณนี้เลยนะครับผม
Chegou a hora.
คู่หูใช้เป็นประมาณนี้เลยอันนี้ก็ท่าทางนะไม่ได้มีปักธงอะไรนะโอเค โอเคก็ประมาณนี้เลย โอเคไปดูอาวุธครับไป ดูอัปเกรดปืนกันก่อนนะ
Chegou a hora, solta o som.
อัปเกรดปืนมีถึง3ปืนเลยนะครับมีของเนี่ย MP40 Cobra นะครับผมก็จะเป็นเลเวล2แล้วนะแล้วก็เป็นสกาเมกาโลดอนแอปพลานะครับผมก็เป็นเลเวล2แล้วก็ M014 Green Final Jackal นะครับผมก็จะเป็นเลเวล2เหมือนกันโอเคไปดูของอาวุธธรรมดานะครับผมไปดูก็จะมีปืนตามนี้เลยก็ stop หยุดดูกันเอาเองนะครับผมผมจะไม่เลื่อนช้านะไปเร็วๆเลยโอเค แล้วก็มี MP5 นี่นะครับผม Jungle Lava นะครับผม โอเค ก็ปืนก็ประมาณนี้เลยนะ โอเค แล้วก็มี AW โกงนะครับผมบวก damage 2นะ โอเค หมัดก็ประมาณนี้เลย กระทะก็ประมาณนี้เลย แล้วก็มีไอซ์วอลก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ระเบิดมือก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็รีวิวนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมรีวิวนี้ก็ผมจะไม่ได้เข้ารหัสนี้แล้วนะ
Chegou a hora,
บ๊าย บาย
solta o som.
ก็บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย